พกพาง่ายซึมซาบเร็วปวดตรงไหนนวดตรงนั้นหลวงปู่พัดท่านเมตตาให้สูตรนี้มาผ่านการพุทธาภิเษกทุกกระปุกเรายังได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะมาแนะนำให้รู้จักค่ะเจ้าคุณปู่ Herbal Balm ค่ะในชีวิตประจำวันเนาะเราก็จะมีในเรื่องของปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดคอบ่าหลังปวดหัว สรรพคุณของเจ้าคุณปู่ Herbal Balm ค่ะบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะคลายกล้ามเนื้อค่ะบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะค่ะปัญหารองช้ำปัญหาสะบักหลังออฟฟิศซินโดรมตัวนี้สามารถช่วยบรรเทาอาการได้ดีมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะค่อนข้างชุ่มชื่นเพราะว่าผสมในเรื่องของ oil แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะร้อนเพียงแค่ห้านาทีนะคะแต่ว่าความเย็นเนี่ยจะอยู่ได้ถึงสามสิบนาทีเจ้าคุณปู่ Herbal Balm นะคะมีทั้งสามแบบค่ะมีทั้งเป็นแบบตลับนะคะพกพาง่ายนะคะแล้วก็มีแบบขวดนะคะเอาไว้ที่บ้านได้แล้วก็เป็นแบบสเปรย์ค่ะที่ซึมซาบเร็วใช้ง่ายส่วนผสมหลักๆนะคะก็จะเป็นว่านเอ็นยืดเถาเอ็นอ่อนค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชูโรงเลยค่ะแล้วก็ผสมกับสมุนไพรมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าชนิดค่ะสูตรนี้ค่ะหลวงปู่พัดปุญญกาโมนะคะเจ้าอาวาสท่านวัดห้วยด้วนนะคะท่านเมตตาให้สูตรนี้มาเป็นสูตรประจำตระกูลที่ท่านเป็นคนคิดค้นเอามาเองมอบสูตรนี้ให้กับคุณวิวัฒน์ชัยก้อนจันเทศค่ะเพื่อที่จะนำมาบอกต่อให้กับทุกๆคนค่ะแล้วก็ได้เมตตาพุทธภิเษกให้ด้วยสำหรับทุกขวดเลยนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนในการทำบุญค่ะที่วัดห้วยด้วนวัดของหลวงปู่นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกค่ะแล้วก็สถานธรรมแสงสุบินที่เชียงรายนอกจากที่จะได้แก้ปวดแก้เมื่อยนะคะเรายังได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาในช่องทางออนไลน์นะคะทัก inbox เข้ามาหรือติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ